หลวง ทั้งพวงบนบุรมเจ้าฟ้าเดชกาตัวสิ่งทั้งหลาย จึงอย่ายังพระพรและความจุ่มลงมา คุ้มพุงพวยพยาผ่อนคลายนี้ ทั้งภายในและภายนอกแม่ดาวก็คีรี พระฤาษีสิทธิเดช โจ เทพพร้อมอาคมนิยมพระศิษย์ประสาทพรแก้วอาจดวงดี มือดีแม่นมือสัน มือดีแม่นวันชอบ ประกอบด้วยเลิกงามยามดี เป็นสีสิทธิชัยมงคลดิเรกอเนกสวัสดีแท้ดีหลี บัดนี้ฝูงข้าน้อย ใจซื่นซอยสมซื่นสะอ่อน ขอองค์อ่านด้วยพระพรให้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ พื้นชมพู ผู้ทรงคุณค่ามาข้าน้อยหากขอวอน คุณอนุสรณ์สามสิ่ง คือพระไตรรัตน์แก้วกิ่งดวงดี กับทั้งคุณประเสริฐศรีทุกแห่งทุกแหล่งล่าสวงสวรรค์ มาเสกสรรเป็นพระพรคืออายุวันนะสุขาภละ อโรคยาปฏิภาณอธิปติคุณสารสมบัติทุกเยือง ขอเดชะอานุภาพกระเดื่องธรณี ดังแสงสุรีส่องสว่างโลกให้ทุกโศกสวัสดี ชัยสุภวังชัยมังคลังจงเป็นชัยมงคลอันแว่นยิ่ง ทวนทุกสิ่งบริบูรณ์ นั่นเถิด เดี๋ยวเปิดไปต่อครับวันนี้หมอภาคกสิเอิญ ขวัญเป็นบทสู่ขวัญให้กับผู้ประกาศเสียง ครับ สีสีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี วันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดี อาทิตย์ผูกชัยศรีจันทร์กำจัดไฟรีศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคล พุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด ฟ้าหรือหาดลำเลิศมหาพลา สุขติยาเป็นวิเศษ เสาเป็นเกศแก้วยิ่งอุตตมังคลาสุนัขตา สุมังคลา อุตตมโชคอุตตานาที มหาสักขีปิลา มื้อนี้เป็นวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราชล่วงแล้ว 2567 ว่าเป็นวันดี วันดิถีอามุตตโช พี่น้องตกแต่งแล้ว จังได้แต่งผ้าควัน อยู่ สลอน ใส่ลาย สีสีตะโตโลกังสุขังพลัง ชัยมหามงคล ผล แต่งดีเลิศแล้ว มา มือดีพรามสิบายสีให้เอิ้นขวัญสากร ย้อนว่ามีครูอาจารย์แห่งเจ้าคราวนี้สิเกษียณ เพียนมาหลายปีแล้วชีวิตราชการ ได้พบผ่านมาหลายล่วงเลยมาแล้ว มีหลายแนวหลายเว้ากันเอากูสุยาง ทางได้ย่างได้วิ่งมาแล้วกูสู่แนว